เย้ มาแล้วค่ะ ก็กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนของช่องพี่ด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ้าจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ด Channel กับพี่จ๋าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ก็อยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ แล้ว map ที่จะมาเล่นวันนี้นะคะ ก็จะมีชื่อว่า Escape Mister Detention นะคะ System Pick System เดี๋ยวก่อนนะ System Pig Detention นะคะ นั่นก็คือ เราจะมาหลบหนีการกักขังนายนะคะ หลบหนีการคุมขังนายหมูนะคะ หมูคนนี้เหมือนเป็นครูเลยก็เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาเกมกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเริ่มเล่นแล้วก็มารับชมกันพร้อมกันเลยนะคะ ก็ใครนะคะที่กดเข้ามาดูช่องของพี่แล้วอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจริงๆเพื่อเป็นกำลังใจกันในช่องของพี่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวปฏิกิริยาเกมจะเป็นไงเดี๋ยวมาเริ่มเล่นแล้วก็มารับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะเฮ้ยโอ้โหกินกินอาหารเสร็จแล้วตดดังปู๊ดเลยแชทมีใครได้ยินไหมคะเจ้าหมูนะมันกินอาหารเสร็จแล้วเราตด ขอคุยด้วยหน่อย คุณอยู่ใกล้เกินเดี๋ยวนะคุณอยู่ใกล้เกินกว่าที่แชทได้ โอ้โหคุยกับทุกคนไม่รู้เรื่องแล้วฉันแย่งของไอ้เจ้าหมูนั่นกินดีกว่าเฮ้ยที่นี่มันที่ไหนเนี่ยโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้เราหนีกันเถอะเจ้าควายครูคนนั้นบ้าไปแล้วมีการกินข้าวเสร็จแล้วก็ปล่อยตดดังปู๊ดเลย นี่คือกระป๋องหมูกับข้าวหมูฉันอยากกินเหลือเกิน กินไม่ได้นะเจ้าควายเราไปกันเถอะมันไม่ใช่ของเราเผื่ออาหารมันมีสารพิษ นักเรียนของ เรียน โอ้โหแล้วมันยืนตรงหน้าฉันแล้วฉันจะไปยังไง งั้นก็รีบไปกันเลย เฮ้ยฉันเหมือนฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำฉันจะต้องหนีออกจากโรงเรียนแห่งนี้ ทั้งเป็น โอ้โห ตามไม่หยุดเลยเราทางออกมันอยู่ตรงไหนอะทุกคน ว้าย หนีแล้ว โอ้ยมันคำรามฉันใหญ่แล้วอุ้ยเร็ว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 ว้ายห้องสมองสมุดอะไรถล่มหมดเลย ว้ายโดนทับแล้วสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าวายให้ทุกแก่ท่านถึงจะถึงตัวตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะคะ แต่เราจะต้องไปทางไหนก่อนเท่านั้นเองอย่าลืมนะคอมเมนต์แต่คำพูดในสิ่งที่ดีๆกันทุกวันนะคะแล้วพี่สัญญาว่าจะผลิตคลิปสนุกให้ดูทุกวันเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปทางไหนกันต่อเจ้าควายนั่นน่ะสิแจน ไม่มีทางกลับเลยเหรอ โอ้โห แต่ยังยืนดักอยู่ข้างนอก เฮ้ยคนนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเขาเราขึ้นไปดูกันดีกว่านะคะทุกคน นายเป็นอะไรไหม โอ้เอ๋ยแล้วเสียเวลาเดินขึ้นมาดูนายหลับนี่เอง โอ้โหสามสองหนึ่งนี่มันอะไรบวกลบเลขเหรอทุกคน ว้าย โอ้ตกใจ โอ้ยโอ้โหแถมตรงหน้ายังมีกับดักอีกด้วย โอ้โหตรงนี้คือบล็อก เอ บี ซี โอ้โหมันตามหลังมาแต่ไกลเลยตอนนี้เราต้องหนีด่วนแล้วนะเจ้าควายถ้าเราตายเราก็ต้องตายด้วยกันถ้ารอดก็ต้องรอดด้วยกัน สมน้ำหน้าไว้โดนทัดเฮ้ยว่าไงนะถ้าฉันเข้าไปได้นะฉันจะฆ่าแกเนี่ยคอยดู ห้องเรียนนะคะแต่เราไม่สามารถเรียนต่อได้เราต้องหนีอย่างเดียวบล็อก เอ บี ซี กุญแจเต็มไปหมดตอนนี้เราต้องไปตรงตรงตรงนี้นะคะทุกคน เฮ้ยทำไมไม่ลงท่อดูเหมือนว่าจะต้องไปฝั่งนู้น ไอ้เจ้าหมูนะมันคำรามใหญ่แล้วเราจะต้องรีบหาทางออกหนีให้โดยด่วน คอมเมนต์นะคะพูดสิ่งที่ดีๆมีคลิปสนุกหลายคลิปให้น้องดูแน่นอน กดปุ่มถึงสามปุ่มเพื่อเปิดเส้นทางโอ้โหเราต้องไปทางนี้กันนะคะว้าย ว้าย โอ้โหน่ากลัวมากอะสะดุ้งเลยอะแล้วไม่รู้จะไปยังไง ว้าย เปิดประตูหน่อยโอ้โหแย่แล้วมันคือตัวอะไรวะเนี่ยตามติดๆเลยหมูแน่เลยทุกคนเราต้องหนีแล้วมันน่ากลัวจริงๆ อุ้ยดูเหมือนว่าตัวมันใหญ่นะคะมันจะออกมาจากตรงนั้นไม่ได้ เราต้องไปไหนกันต่อทุกคนเฮ้ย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  มาตามรังควานฉันฉันต้องไปทางฝั่งนู้นเร็ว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 เว้ย ไอ้ไอ้เจ้าหมาผีแน่เลยนะไม่ใช่หมู พร้อม ตอนนี้เราโดดลงมาแล้วข้างล่างเราจะเจอกับอะไรอีกโอ้โหสถานที่มันน่ากลัวเหลือเกินแถมยังเจอลาวาอีกด้วยเอาไงดีอะเจ้าควาย ก็ต้องรีบหนีไปสิรออะไรล่ะแจนจะปล่อยให้ไอ้เจ้าหมูนั้นมันกินฉันเหรอ ก็จริงโอ้โหต้องข้ามอย่างระมัดระวังนะคะเพราะว่าตรงท่อมันมีขึ้นสนิมด้วยแล้วเราจะไปยังไง ก็ต้องหาทางออกนะคะทุกคนตอนนี้เราต้องหาทางออกโดยด่วนเลย ข้างล่างก็เป็นลาวาด้วยระวังอย่าให้ตกลงไปเด็ดขาด โอเค ตอนนี้จะปีนขึ้นให้สูงๆฉันกูฉันละกลัวมันมีอะไรแห่ฉันอีกจังเลย โอ้โห ดูนะ ด่านนี้วิ่งเร็วนะคะ ระวังลาวาข้างล่าง โหดที่สุด เราต้องหนีอาณาจักรโรงเรียนไอ้เจ้าหมูผีบ้าแห่งนี้ เฮ้ย อิน อินเกมอยู่แล้วอุ้ย ข้างหน้าคืออะไรอะ แกเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหมเจ้าควาย ฉันก็เห็นอย่างที่แกเห็นเต็มๆเลยแจน เอาไงต่อดี หูย ก็รีบหลบหนีการควบคุมของนายหมูคนนี้สิ โอเค ตอนนี้นี่คือไม้บรรทัดนะคะ เราจะต้องข้ามสิ่งนี้ไปเพื่อหาทางออกจากที่นี่ นี่คือเครื่องบินกระดาษนะคะ โห ทางอันนี้มันล่องหนได้ด้วย ทุกคน โอ้โห เราจะไปต่อยังไง โอเค เหมือนมันคำรามแล้วมันหันหน้ามาทางนี้ด้วย โอเค เราจะข้ามบล็อกตรงนี้ไปเลยนะ พื้นทางเดินแตกที่โรงเรียนแห่งนี้ไม่ปลอดภัย เราจะต้องหนีไปให้ได้ มันไม่ปลอดภัยแล้วล่ะเจ้าควาย ไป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  สาม สอง หนึ่ง ตุ้ม โอ้โห แย่แล้ว ที่ตรงนี้ไฟไหม้ เราต้องรีบไป โอ้ย ร้อนแบบสุดเลย ระวัง ว้าย ตายเลย มัน โอ้โห ที่อาณาจักรแห่งนี้น่ากลัวเหลือเกิน น่ากลัวมากเลยอะ ขนาดไม่ใช่ผีเนี่ย แต่เป็นหมูผี ฉันละขนลุกเหลือเกิน เราจะต้องไปให้ได้ เอาตัวรอดไปให้ได้ ตอนนี้เราจะกำลังจะปีนขึ้นบันไดแล้วนะคะ อาณาจักรคุมขังนายหมูนี่ไม่ปลอดภัย มันบ้าไปแล้ว แล้วฉันยังต้องไปทางไหนอีก พูดอะไรหน่อย โอ้ทำไมพวกนายพูดแต่คำเดิมอ่ะฉันไปก็ได้ ห้องอะไรก็ไม่รู้มี เอ บี ซี ด้วย โอ้โห ดูเหมือนว่าทางนี้นะคะ เราต้องระวังเศษตู้ตรงนี้ บิ๊ก ระวังเศษตู้มันปาของมานะคะ เราต้องระมัดระวังนั่นไง ถ้าไม่ระมัดระวังก็คือตายอย่างเดียว ฮึบ โอเค โอ้โห แกเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหมเจ้าควาย ฉันเห็นอย่างที่แกเห็นเต็มเลยละแจนข้างหน้า เราก็ต้องสู้กับไอ้เจ้าหมูตัวนั้นแน่เลยจริงใช่ไหม เออ ออกมาแล้ว คิดเหรอว่าจะหนีไปพ้นได้ มาให้ฉันกินซะดีๆ มาให้จับซะดีๆ ไม่มีทางเฟ้ย แล้วฉันจะเอาอะไรมาสู้วะเนี่ย โอ้โห ตามฉันไม่เลิกเลย ยอมแพ้เถอะ เรียบร้อย ฉันตายแล้วฉันกระเด็นมาอยู่ตรงไหนเนี่ย ฉันขอโทษ ร้องไห้ฮือฮือ เราทำได้ เราหยุดนายหมูได้ ใช่ เราทำมันจริงๆใช่ไหม โอ้ใช่ อะไรอะ โอ้ใช่ ฉันลืมว่าอะไรอะ อ่านไม่ทันนะคะ เว้ย อุ้ยน่ากลัวมาก เฮ้ยอะไรอะ เจน ใช้กุญแจ ฮะ เหมือนเรื่องราวเศร้าเหมือนกันน่ะ สิ้นสุดที่ แล้วมันสิ้นสุดที่ไหนกันล่ะ โอ้โห แย่แล้ว เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ย แสดงว่าผ่านจบได้แค่นี้นะคะทุกคน โอ้โห สนุกมาก ก็ประมาณนี้นะคะ ก็รอดแล้ว กระดานเขียนว่าภารกิจหลัก ปลดล็อก แล้วทำตาม ทำตามลูกศรสีขาวเพื่อค้นหา และ และดู โอเค ก็เนี่ยนะคะ พี่เล่นจบประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถ หนี หนี ก็สามารถหลบหนีการ การคุมขังนายหมูครูจอมโหดร้ายคนนี้ได้แล้วนะคะทุกคน ยูฮู ยูฮู ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ พี่คงต้องขอจบคลิปกันลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบให้พี่ทำคลิปสนุกๆอีกไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เกม Among Us เกม Super Sus เกมอื่นๆไหนๆก็ตาม ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปใน YouTube ช่องของพี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไปเที่ยวหรือคลิปเกมอื่นๆไหนๆก็ตามที่พี่ยังไม่เคยเล่น และน้องๆทุกคนนะคะ อยากจะให้พี่เล่นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปใน YouTube ช่องของพี่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจกันในช่องของพี่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกันของพี่ด้วยนะคะ โอเค คลิปนี้พี่ก็ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บค่ะ ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่ท่าที่ห้าไปละบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายหน่อยเร็วเพื่อนบ๊ายบายผมเหมือนกันเลย เฮ้ยเราอยู่อาณาจักรนี้มานานแล้วเราจะไม่ไปอีกนะเจ้าควายฉันเสี่ยงตายฉันกลัวมากกลับบ้านกันดีกว่านะเจ้าควายโอเคไปกลับบ้านกันฉันก็ไม่เอาโรงเรียนนี่แล้วเหมือนกันบ๊ายบาย